มาถึงโกเบทั้งทีต้องแวะร้านนี้ RIKI โกเบเบเกอรี่เล็กๆ แต่โคตรดัง คนท้องถิ่นบอกว่าถ้ามาแล้วต้องลองสักครั้ง ตัวร้านจะอยู่ไม่ไกลจาก Kobe Chinatown เลยนะครับ มาง่ายมากสังเกตไม่ยากเลย เห็นตรงไหนคนต่อคิวนั่นแหละใช่เลย เรามาถึงช่วง สิบเอ็ดโมงกว่านะครับ วันนี้โชคดีมากคิวยังไม่ยาวเท่าไหร่ ร้านจัดระเบียบคิวดีมาก รอประมาณ สิบห้า นาทีได้เข้าแล้ว กลิ่นขนมปังนี้แบบหอมจนใจละลาย ขนมอบใหม่ทุกวันนะครับ เลือกไม่ถูกเลย แบบว่าอยากกินมันไปทุกอย่าง จริง ๆ เมนูดังเขามีหลายตัวเลยนะครับ แต่ว่าป้ายชื่อมันไม่มีภาษาอังกฤษเลย เราเลยต้องจุ่มเลือกมา สาม อย่างเป็นครัวซอง ทาร์ตส้ม แล้วก็ขนมปังชาเขียว แป้งครัวซองกับทาร์ตกรอบจริง ข้ามคืนก็ยังกรอบไม่หวานมาก ไส้มัทฉะเป็น white choc เข้มข้น มาโกเบอย่าลืมแวะ RIKI ให้ได้ ร้านเล็กคุณภาพใหญ่ คนท้องถิ่นยังยอมมาต่อคิว แต่ใครอยากดูรีวิวแบบเต็มๆนะครับ ตามไปดูต่อหลัง intro นี้เลยเด้อ go go こんにちはจากไชน่าทาวน์โกเบครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปร้านเบเกอรี่ที่คิวยาวที่สุดในย่านนี้กัน ตัวร้านเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในโซนไชน่าทาวน์หลักนะครับ ถ้าออกจากสถานี Motomachi เนี่ยให้ออกทาง West Exit เดินเลยซุ้มประตูทางเข้าไชน่าทาวน์มาไม่ไกลนะครับ ถ้าคุณเริ่มเห็นว่ามีคนยืนเข้าแถวอยู่นั่นแหละแปลว่าคุณมาถึงแล้ว ร้าน Bakery RIKI เนี่ยเป็นร้านดังของโกเบเลยนะครับ ได้รับคะแนนรีวิวดีมากๆจากหลายสำนัก ร้านนี้นะครับแม้กระทั่งคนท้องถิ่นเนี่ยยังยอมมายืนต่อคิวเลย เขาจะเปิดให้บริการวันพฤหัสถึงจันทร์นะครับ หยุดทุกวันอังคารแล้วก็พุธ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ถ้าวันไหนคน peak ๆเนี่ยแถวยาวข้ามไปอีกฝั่งถนนเลย ทางร้านเขาจะมีการติดป้ายบอกวิธีการเข้าแถวไว้บริเวณหน้าร้านแบบนี้ แล้วก็จะมีพนักงานมาช่วยดูแลคิวอย่างดีนะครับไม่ให้ขวางทางเดินของคนที่สัญจรไปมา จัดการดีมาก คือร้านเขาอะพื้นที่มันไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็เลยต้องมีการจำกัดจำนวนคนที่เข้าไปในแต่ละรอบ รอประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะได้เข้าไปในร้านแล้ว ตอนนี้คือได้กลิ่นขนมปังหอมมาก อยากเข้าไปเลือกเร็วๆ เอาละถึงคิวแล้วแล้วได้เข้าไปข้างในแล้วคือหอมมากนะครับ ขนมปังเยอะมากไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรก่อนดี ผมพยายามมองหาเมนูดังของเขานะ แต่ปัญหาก็คือป้ายชื่อทั้งหมดของเขาเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆเลย ไม่มีภาษาอื่นผสม ยากละทีนี้ สุดท้ายก็เลยต้องอาศัยการเดาจากหน้าตานะครับว่าเมนูไหนคืออะไร เอาวะจิ้มๆไปก่อนแล้วกัน เพราะอันไหนมันก็น่ากินหมดอะใช้สัญชาตญาณเลือกก่อนแล้วกันคราวนี้จะจานได้มาเรียบร้อยนะครับ คิวหน้าร้านคือไม่ลดลงเลย ผมว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายอะหลังคนกินข้าวเสร็จคิวน่าจะเยอะกว่านี้แน่ๆ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ มาลองกินกันเลย เริ่มจากอะไรก่อนดีวะเอาเป็นเมนูกินง่ายๆแล้วกันนะครับ เริ่มจากครัวซองเลย ตัวชั้นครัวซองของเขาค่อนข้างบางนะครับ กรอบมากเลย แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันแอบติดขมนิดนึงครับ เพราะว่าเวลาชั้นมันบางใช่ปะแป้งมันก็จะไหม้ค่อนข้างง่ายนะครับ เลยขอหักคะแนนตรงนี้นิดนึงสำหรับชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเจ้าทาร์ตส้มตัวนี้นะครับ กินดีนะครับ แป้งทาร์ตเนี่ยกรอบหอมเหมือนกันเลย ตัวไส้คัสตาร์ดที่ให้มาก็คือดีนะครับไม่หวานมาก ตัวเนื้อส้มสีสดใสอันนี้เนี่ยเขาใช้เป็นส้มสดนะครับไม่ได้เป็นแบบเชื่อม แต่ว่ามันมีรสขมติดมาด้วยอะแอบเสียดายนิดนึงนะตรงนี้ ไปกันต่อครับ อันนี้คือข้ามมาอีกวันหนึ่งแล้วนะเพราะเมื่อวานนี้กินต่อไม่ไหวจริง ๆ อันเนี้ยตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นไส้มัทฉะใช่ปะแต่จริงๆแล้วมันคือพิทาชิโอ white choc ครับ เนื้อขนมปังแน่นเคี้ยวอร่อยนะครับไส้หอมมันนัวๆไม่หวานมาก อันเนี้ยผมค่อนข้างชอบนะครับตัวถั่วที่เขาใส่มาให้เนี่ยมันทำให้สัมผัสตอนเคี้ยวดีมากๆเลย แถมอร่อยด้วย ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ Pai Young Channel ตั้งใจเลือกมาแนะนำให้คนที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวโกเบได้รู้จักกันไว้นะครับ และถ้าเกิดมาลองแล้วนะครับ ตัวไหนเด็ดๆเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะ ครั้งหน้าผมจะได้มาลองตาม ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวสไตล์ Pai Young Channel ก็ช่วยกันจิ้มที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด sub เนี่ยก็สามารถสนับสนุนเราด้วยการกด sub เป็นกำลังใจให้กันได้เด้อร้านอร่อยในโกเบยังไม่หมดนะ เดี๋ยวมารอดูกันต่อว่าเราจะไปกินอะไรกัน วันนี้ไปแล้ว bye จ้า
Yeah, yeah, don't go. どれもこれも魅惑の正体。 I got attention max high. 誰にも止められない。